อาหารแห้งอาหารสดจ้า แกงเขียวหวานแกงเผ็ดนะจ้า แล้วก็มีปลาแห้งด้วยจ้า3ถุง100จ้าถุงละ35 บาท3ถุง100จ้า
นี่คือน้ำจิ้มสำเร็จรูปนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
มีหลายอย่างเลยค่ะ แกงเขียวหวานกับแกงเผ็ดเหลืออย่างละถุงนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะ ซื้อไหมคะน้องซื้อไหมคะ
โอ้น้ำจิ้มน่ากินจังเลยเอาไปกินสุกี้ที่บ้านดีกว่า
เอาอะไรคะ มีน้ำจิ้มสูตรเผ็ดมากเลยค่ะ
ค่ะ
สูตรเผ็ดกับสูตรหวานเอาอะไรดีคะ
เอาสูตรเผ็ดกับสูตรหวานค่ะ
อย่างละขวดนะคะ ใส่ถุงเลยลูก 20 บาทจ้า ขอบคุณนะจ๊ะ เดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ
จ้า
เหลือปลาร้ากับปลากระป๋องแล้วก็กะทินะจ๊ะ น้ำจิ้มเหลือขวดเดียวจ้า
อย่างละหนึ่งนะคะ อย่างละหนึ่งค่ะ
ปลาแห้งจ้า ปลาแห้ง35 บาทจ้า
ปลาร้าสำเร็จรูปค่ะสำเร็จรูปป้าเลยนะคะ
ขายใกล้หมดแล้วชินบีโอ้โห เราเอาของมาเต็มรถนะ ใกล้หมดแล้วอ่ะดีจังเลยโอ้ โหขายดีแบบนี้ทุกวันก็ดีสินะ
โอ้โห กลิ่นแกงเขียวหวานกับแกงเผ็ดหอมมาถึงนี่เลย ไปถามเขาดีกว่าว่าเขาขายหรือเขาแจกฟรีกันแน่เนี่ย หอมจริงๆเลย
อุ๊ยนั่งดีๆลูกค้ามาแล้วเชิญค่ะเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ เอาอะไรดีจ๊ะหนู
นี่ขายหรือแจกฟรีคะ
ขายจ้า แกงเขียวหวานถุงละ40 บาทจ้า
โอ้ฉันมีตังค์แค่10 บาทเองจ้ะ ขอซื้อแค่ข้าวเปล่าได้ไหมจ๊ะ ขายให้หนูเถอะนะคะ เดี๋ยวหนูจะเอาไปกินกับน้ำปลาที่บ้านก็ได้ค่ะ
โอ้ที่บ้านไม่มีกับข้าวเลยเหรอจ้าต้องกินข้าวกับน้ำปลาเหรอ
ใช่จ้ะ
จริงไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้มีใครเขากินข้าวกับน้ำปลาได้เหรอ
ใช่จ้ะ หนูอยู่กับยาย ต้องกินข้าวคลุกน้ำปลามา3 วันแล้วเนี่ย หนูตกงานมา3 เดือนแล้วค่ะ ไม่มีใครจ้างงานเราเลย
อ๋อโอเคโอเคพี่เข้าใจแล้วคนตกงานกันเยอะร้านพี่ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะ10 บาทเราอ่ะแถมแกงเผ็ดแล้วก็แกงเขียวหวานให้เลยแล้วกันเพราะว่า
แม่เอาปลากระป๋องไหมคะ
ใช่แถมเพราะว่าเราอ่ะใกล้ขายใกล้จะหมดแล้วเราก็จะแถมลูกค้าคนสุดท้ายใครมาคนสุดท้ายของวันเราจะแถมให้หมดเลยจ้านี่จ้า10 บาทขอบใจนะจ้าวันหลังมาอุดหนุนใหม่นะ
จ้ะ จ้า จ้า
อาชิมบีเก็บของดีกว่ามันมืดละลูกค้าคงจะหมดแล้วล่ะ
แม่ทำไมแม่แถมให้เขาเยอะขนาดนั้นแค่10 บาทแล้วมันตกอะไรกี่บาทล่ะ
เออน่าไม่เป็นไรหรอกลูกเพราะว่าแม่เนี่ยเห็นเขาบอกว่าเขากินข้าวกับน้ำปลามาตั้ง3 วันเนี่ยขาดสารอาหารตายกันพอดีเผลอๆเป็นโรคไตก่อนให้เขาไปเถอะ
เขาอาจจะโกหกก็ได้นะแม่ เขาไม่อยากให้เงินหมด เดี๋ยวนี้คนมันดราม่าเยอะ
ไม่คิดมากไปน่ายนะลูกเขาก็ไม่ได้มาขอเงินบริจาคอะไรเราสักหน่อยอ่ะแต่เพื่อจะพิสูจน์กับหนูว่าเขาโกหกจริงหรือเปล่า แม่ว่าเดี๋ยวเราปิดร้านแล้วก็ตามไปดูดีไหมว่าเขาอ่ะกินข้าวกับน้ำปลาดีหรือเปล่าไป เดี๋ยวนะแม่ปิดรถก่อน แม่เห็นเขาเดินไปทางนี้นะ บ้านเขาน่าจะอยู่แถวนี้แน่ๆเลย ไปเดี๋ยวตามไปดู
ยายจ๋ายาย ยายจ๋า เนี่ยเราไม่ต้องกินข้าวคลุกน้ำปลาทุกวันแล้วนะ เนี่ยไปซื้อของที่หน้าปากซอยเนี่ยเข้ามาขายถูกมากเลย10 บาทเขาให้ตั้งเยอะแน่
พอดีแหละ ยายไปหาปลาก็ไม่ได้ยายไปตกปลาไม่ได้ชักกระตัวเนี่ยเห็นไหมได้แต่เหยื่อขึ้นมาเนี่ย
งั้นหนูจะไปซื้อเขาทุกวันเลยนะจ๊ะยาย มันถูกมากเลยอ่ะแค่10 บาทเอง
จ้า
เห็นไหมชินบีเขาจนจริงๆแม่บอกแล้ว
เฮ้ยแม่เขามาจะมาซื้อเราทุกวันด้วยอ่ะ เราต้องขาดทุนแย่แน่ๆเลย
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะแค่คนเดียวเอง เราก็เอากำไรที่เราขายได้แต่ละวันแบ่งเจียดมาซื้อปลากระป๋อง แล้วก็แบ่งแกงเผ็ดแกงเขียวหวานให้เขานิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอกลูก คนเรามันก็ต้องมีน้ำใจต่อกันบ้าง จะขายของเอากำไรตลอดมันก็ไม่ดีใช่ไหมเราก็แบ่งกำไรให้เพื่อนร่วมโลกกันบ้าง วันนี้ให้คนนี้วันนั้นให้คนนี้แบ่งปันกันไปนะลูกนะ เกิดเป็นคนต้องรู้จักแบ่งปันไปกันเถอะ เดี๋ยวเราไปเตรียมของไปตลาดไปซื้อแกงเขียวหวานมาทำแกงเขียวหวานกันดีกว่านะ
แม่เราจะซื้ออะไรกันบ้างแม่
ก็ซื้อของมาทำขายนั่นแหละลูกได้บุญด้วยได้เงินด้วยนะ
แม่วันนี้เราซื้อฟักไปทำ
จ้า
ของอ่อมไหมคะ